ท่านรองคะสำหรับการแยกกักตัวในชุมชนหรือว่า Community Isolation ค่ะ ทางด้านของกรมอนามัยนี่มีการดำเนินการยังไงบ้างคะในตอนนี้
ครับจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดที่เราทราบกันอยู่นะครับณขณะนี้ก็มีแนวโน้มที่ สูงขึ้นแต่ว่าก็ยังคงตัวอยู่นะครับ
ครับ
ก็จะมีหลายส่วนที่มีคนที่ติดเชื้อแล้วนะครับเข้าสู่เรื่องของการให้การบริการเนี่ยนะครับในโรงพยาบาลเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มที่ เป็นสีเขียวนะครับ ในส่วนเหล่านี้นะครับก็อาจจะมีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับก็เลยเป็นแนวโน้มว่าถ้าเกิดว่ามีคนที่ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะครับเราจะไป สามารถที่จะดูแลตนเองได้ในชุมชนได้หรือเปล่านะครับหรือดูแลที่บ้านได้หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นแนวทางที่กระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินการนะครับทีนี้
ครับ
ค่ะ
อืม
แนวทางที่เราทำกับในส่วนที่เราทำเนี่ยก็มีทั้งทำในส่วนของชุมชนเององค์กรเอกชนเองนะครับหรือว่าพื้นที่เองของเทศบาลที่เขาสามารถจัดการในส่วนนี้ได้นะครับเพื่อจะให้เกิดศูนย์พักคอยในชุมชนซึ่งตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญในการที่จะช่วยเรื่องของการไม่ให้มีการแพร่ระบาดนะครับของการติดเชื้อรวมไปถึงเรื่องของการให้การดูแลรักษาด้วยครับจริงๆตอนนี้เนี่ยเรื่องของ
ครับ
Community Isolation เนี่ย ตอนแรกเริ่มต้นเนี่ยเราดูในคนไข้กลุ่มสีเขียวนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ตอนหลังมาเนี่ยกลุ่มสีเขียวเนี่ยส่วนใหญ่ไปอยู่ที่บ้านก็ค่อนข้างเยอะคือทำ Home Isolation
ค่ะ
นะครับอันนี้ในส่วนของกรุงเทพและปริมณฑลซึ่งในกรมอนามัยเราก็สนับสนุนตรงนั้นอยู่นะครับร่วมกับภาคีเครือข่ายแต่ทีนี้เนี่ยบางพื้นที่ที่ไม่สามารถดูแลในบ้านได้นะครับบางเช่นในบ้านหนึ่งเนี่ยเราลงไปในพื้นที่ในกรุงเทพเราจะเห็นนะครับว่าคนติดเชื้ออยู่แค่
อ๋อครับ
2-3 คนแต่อยู่กันเป็น10คนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
นะครับบ้านก็แบบพื้นที่ก็จำกัดนะครับก็ไม่สามารถจะดูแลได้เขาต้องเอามาที่
ครับ ครับ
Community Isolation อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นสีเขียวนะครับเพื่อแยกคนที่ติดเชื้อกับไม่ติดเชื้อออกในส่วนที่2ก็คือ ในกลุ่มที่สีเหลืองอ่อนๆนะครับจำเป็นต้องใช้ออกซิเจนแบบไม่ค่อยมากนะครับหรือว่า สามารถดำเนินการได้อันนี้สีเหลืองก็รับได้มีบางพื้นที่ที่ทำร่วมกับเราเนี่ยก็สามารถมีห้อง negative pressure ซึ่งก็สามารถรับได้หลายเตียงเลยนะครับประมาณ 10-20 เตียงนะครับดูแลในกลุ่มคนไข้ที่หนักขึ้นมาหน่อยมีแพทย์พยาบาลคอยดูแลนะครับโดยใช้พวก
ครับ
telemed ในการที่ ช่วยในการดูแลในกลุ่มเหล่านี้ครับ
ครับการจะเข้าสู่
ค่ะ
Home Isolation หรือว่า Community Isolation เนี่ยผู้ป่วยตรวจพบแล้วต้องเข้าสู่กระบวนการภายในกี่ชั่วโมงครับคุณหมอครับ
จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยในพื้นที่ที่ลงไปเนี่ยเขาก็จะรับในส่วนของพื้นที่เขาเป็นหลักนะครับก็จะมีหน่วยบริการด้านสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลในส่วนของพื้นที่เองนะครับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในเขตของพื้นที่เองเนี่ยนะครับก็ถ้าเกิดตรวจเจอนะครับเขาก็จะรายงานมาเลยครับก็พอรายงานมานะครับก็จะนำส่งเข้ามาสู่
ครับ อืม
Community Isolation นะครับอาจจะเป็นในส่วนของรถออกไปรับได้ด้วยนะครับหรือ
ครับ
ค่ะ
รถส่วนตัวที่เข้ามาด้วยก็จะมีช่องทางพิเศษที่ไม่ให้ปนกันนะครับเราก็ไปช่วยออกแบบว่าช่องทางไหนที่คนที่ติดเชื้อเข้ามาแล้วไม่แพร่กระจายเชื้อนะครับรวมไปถึงเรื่องของการจัดเรื่องของอนามัยสิ่งแวดล้อมนะครับสิ่งปฏิกูลมูลฝอยต่างๆการระบายอากาศนะครับสิ่งเหล่านี้เพื่อจะสร้างความมั่นใจให้กับชุมชนได้ว่ามันไม่มีการแพร่ระบาดไปให้กับคนที่อยู่ข้างๆทำให้เกิดการติดเชื้อนะครับอันนี้เราก็ไปตรวจเพื่อดูเรื่องมาตรฐานครับ
อืม อา ครับ อืม ครับ
ค่ะ พูดถึงเรื่องของแนวทางการกักตัวที่บ้านกันบ้างค่ะ คือตอนนี้เนี่ย Home Isolation นะคะ มีประชาชนเข้าสู่ระบบนี้ค่อนข้างเยอะค่ะ คุณหมอแนะนำแนวทางการกักตัวที่อยู่ที่บ้าน กรณีที่เราจะต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นสักนิดนึงค่ะ ว่าจะต้องมีแนวทางปฏิบัติยังไงบ้างคะ
ครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับก็จริงๆไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับต่างประเทศก็เช่นเดียวกัน
ครับ
หลายส่วนเนี่ยถ้าเกิดอาการไม่ค่อยมากและได้รับวัคซีนแล้วนะครับแล้วก็ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงกลุ่มเราเนี่ยค่อนข้างมีอาการน้อยหรือไม่มีอาการนะครับเราก็แนะนำให้ที่จะอยู่กับที่บ้านนะครับสามารถที่จะทำกิจกรรมอย่างอื่นได้ด้วยนะครับอันนี้สิ่งที่จำเป็นเลยก็คือต้องมีการสวมหน้ากากตลอดเวลานะครับอันนี้เน้นนะว่าตลอดเวลานะครับเพราะว่าคุณเป็นคนติดเชื้อแล้วก็มีคนอื่นที่อยู่ด้วยนะครับ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ล้างมือบ่อยๆนะครับด้วยน้ำแล้วก็สบู่นะครับหรือว่ามีเจลแอลกอฮอล์ได้ก็จะดีครับอย่างน้อย20วินาทีนะครับถ้ากรณีล้างด้วยน้ำแล้วก็สบู่นะครับและที่สำคัญต้องแยกของใช้ส่วนตัวนะครับที่สำคัญก็อย่างที่บอกนะครับถ้าทานคนเดียวได้ก็จะดีนะครับพยายาม
ครับ
ค่ะ
แยกระยะห่างนะครับไม่ต้องไปทานรวมกลุ่มกันถึงแม้จะติดเชื้อกันก็ตามนะครับ
ครับ
ถ้าอยู่ในบ้านเดียวกันก็ควรที่จะแยกคนละมุมหน่อยก็จะดีนะครับแล้วก็มีการใช้ภาชนะของใครของมันนะครับแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ
อืม
ด้วยน้ำยาล้างจานธรรมดานี่แหละครับแล้วก็ทำให้แห้งอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้อีกส่วนหนึ่งก็คือต้องแยกของใช้จากผู้อื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น ผ้าเช็ดตัวเสื้อผ้าอุปกรณ์ต่างๆสำหรับส่วนตัวพวกนี้ต้องแยกนะครับมีการแยกตะกร้าแยกซักนะครับให้ชัดเจนนะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญและที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าขยะนะครับหลังจาก
ครับ
ใช้แล้วนะครับในแต่ละวันเนี่ยต้อง ใช้ วัสดุในการเก็บส่วนใหญ่เราก็จะใช้เป็นถุงแดงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ในการ เก็บนะครับพอเก็บเสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ใส่พวกน้ำยาฟอกขาวนะครับสองฝานะครับพวกไฮเตอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยได้ครับก่อนใส่ถุงอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ปิดปากถุงให้สนิทนะครับแล้วก็
อืม
นำไปที่เก็บนะครับเพื่อให้ทางเทศบาลเองนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องนำไปกำจัดให้ถูกวิธีครับ
ครับ
ค่ะ
ท่านรองครับในส่วนของการปฏิบัติการแยกตัวเองอยู่ร่วมกับคนในบ้านเนี่ยนะครับอย่างกรณีที่ เป็นผู้ป่วยแล้วต้องแยกกักตัว ผู้ป่วยจะต้องอยู่ในห้องอย่างเดียวเลยไหมครับสามารถที่จะออกมาบริเวณพื้นบ้านได้ไหมบริเวณในโถงบ้านได้ไหมครับหรือว่าต้องอยู่ในห้องนอนตัวเองอย่างเดียวแล้วมีคนข้างนอกคอยส่งข้าวส่งน้ำให้ครับห้ามออกมาเลยอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
จริงๆแล้วเรา บอกว่าก็คือเป็นที่สามารถที่จะกำจัดบริเวณนะครับถ้าเกิดอยู่ในชุมชนที่แบบคนแออัดเลยก็สงสัยจะต้องเป็นแบบห้องใครห้องมันอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
อั
อืม
นนี้ก็ถ้าเป็นในกรณีที่ในกรุงเทพและก็ปริมณฑลที่มีพื้นที่ ที่จำกัดนะครับก็แนะนำให้อยู่ในห้องนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็คนจะส่งข้าวส่งน้ำเนี่ยก็ต้องเป็นแบบที่เราเรียกว่าแบบ
ครับ อืม ครับ
delivery safety นะครับ
ครับ
ก็ต้องมีขั้นตอนในการทำตามขั้นตอนเหล่านั้นแต่ถ้าบางพื้นที่เนี่ยแม้กระทั่งอยู่ปริมณฑลเขาอยู่เป็นแบบ บ้านเขามีอาณาบริเวณแล้วก็อยู่คนเดียวไม่มีใครอยู่กับเขาเลยอะไรเงี้ยนะครับมีพื้นที่เดินเล่นแล้วก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยก็อยู่อย่างนี้ได้นะครับแล้วก็
อาครับ อา อ๋อ
ค่ะ
ใช่ครับก็คือไม่ได้ไปปนกับคนอื่นที่จะต้องไปทำให้เกิดการ แพร่เชื้อในส่วนนั้นนะครับ
ครับกรณีที่อยู่ร่วมกันครับท่านรองครับเราต้อง
ค่ะ
ครับ
ปฏิบัติคือคำแนะนำคือบอกว่าสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเนี่ยนะครับ เวลาอยู่คนเดียวในห้องหรือว่าเวลานอนนี่ต้องสวมไหมครับ
ถ้าเกิดเราติดเชื้อนะครับแล้วก็เวลาอยู่คนเดียวในห้องไม่มีใครเข้ามาร่วมกับเราเลยนะครับในบริเวณนั้นนะครับ
ครับ อืม ครับ
ก็หนึ่งถ้าเกิดช่วงนอนเองนะครับทานข้าวอะไรอื่นหรือมีกิจกรรมที่จำเป็นอะไรอย่างอื่นเองเนี่ยนะครับหรือเวลาที่ต้องอันนี้ก็สามารถที่จะปล่อยได้นะครับถอดได้เพราะว่าเราอยู่ในห้องคนเดียวไม่มีใครเข้ามาโดยเฉพาะ
อืม ครับ
ในโรงพยาบาลเองเราก็ไม่ได้แบบต้องใส่ตลอดเวลาถ้าเกิดกรณีต้องทำกิจกรรมนะครับยิ่งเวลานอนถ้าคนที่อ้วนมากนะครับ
อืม ครับ
คนที่มีระบบทางเดินหายใจที่ไม่ค่อยดีอันนี้นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นอุปสรรคในการหายใจได้นะครับแต่ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันว่าหนึ่งถ้าเกิดมีไอมีจามมีสิ่งเหล่านี้ท่านก็ต้อง
อืม
ถ้าเป็นไปได้ก็ปิดแมสนิดหนึ่งก็จะดีครับ
ค่ะ
อืม
คุณหมอคะการแยกของใช้ส่วนตัวเรื่องของอาหารการกินโอเคไม่มีปัญหาแต่เรื่องของการทำความสะอาดเสื้อผ้าล่ะคะบางบ้านเนี่ยใช้เครื่องซักผ้าร่วมกันอันนี้ได้ไหมคะ
ครับ จริงๆแล้วในตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดมีเครื่องซักผ้าร่วมกันแล้วก็เป็นคนที่ติดเชื้ออยู่เนี่ยร่วมกันทั้งหมดเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาเนาะใช่ไหมครับก็มันก็ติดเชื้ออยู่เหมือนกันแล้วก็ไปทำลายเหมือนกันแต่ในส่วนหนึ่งที่หลายๆคนก็อาจจะกังวลในส่วนเหล่านี้ก็คืออาจจะมีบางส่วนที่ไม่ได้ติดเชื้อ
ครับ อืม
มาซักผ้าด้วยกันอะไรเงี้ยนะครับในส่วนนี้เนี่ยปกติแล้วใน
ครับ
น้ำยาซักผ้าที่เรามีอยู่เป็นกลุ่มไฮเตอร์อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
หรือสาร ที่เราใช้ซักผ้าเนี่ยซึ่งตัวนี้มันจะมีสารฆ่าเชื้ออยู่ในส่วนนั้นอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่ามีความเข้มข้นที่เพียงพอนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็สามารถที่จะนี้ได้อันนี้ก็สามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ต้องมีระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับแล้วก็หนึ่ง เอาตาก หรือว่าก็ปั่นแห้งนะครับ นะครับเราใช้ระยะเวลาให้เหมาะสมในส่วนนี้ก็สามารถที่จะฆ่าเชื้อในส่วนนั้นได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแต่ถ้าเกิดมีสามารถแยกได้ก็ควรจะแยกเพราะว่าบางทีการซัก
ค่ะ
น้ำยาที่เราใช้เนี่ยนะครับบางทีเป็นความเข้มข้นอาจจะไม่ได้ตามมาตรการเหล่านั้นก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้เกิดมีการปนเปื้อนได้ครับ
ครับ อืม อืมแยกไว้ก่อนดีกว่านะครับเรียกว่า safety first
ค่ะ
ครับผม
ปลอดภัยไว้ก่อนจะดีกว่า
ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับ อย่างกรณีขยะที่คนป่วยติดเชื้อโควิด-19 เขาใช้แล้วก็ทิ้งในถังขยะเนี่ยครับการเก็บขยะตรงเนี้ยคนป่วยควรที่จะเก็บเองมัดถุงอะไรให้เรียบร้อยแล้วออกมาตั้งไว้ข้างนอกหรือว่าสามารถที่จะยกทั้งถังออกมาตั้งแล้วให้คนปกติเข้าไปเก็บได้ครับควรจะเป็นแบบไหนดี
ปกติตรงนี้
ครับ
ครับอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
กรมอนามัยเราเน้นในเรื่องตรงนี้มากนะครับตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยมีขยะติดเชื้อเนี่ยเพิ่มมากขึ้นจนล้นนะครับต้องบอกว่าจนล้น
อืม
นะเป็นปัญหาในชุมชนค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้เนี่ยที่เผาเนี่ยขยะติดเชื้อเนี่ยไม่เพียงพอบางทีต้องไปเผาที่เมรุเลยนะครับ
ครับ อ๋อ
เมรุที่วัดอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็จัดการเรื่องขยะอยู่ทีนี้ถ้าจำเป็นในส่วนนี้เราจะมีการสร้างความรอบรู้ให้กับคนที่ติดเชื้อที่อยู่ที่บ้านเองที่อยู่ใน Community Isolation เองต้องแยกขยะนะครับ
ค่ะ
ต้องแยกขยะให้เป็นนะครับแล้วก็เขาต้องจัดการตัวขยะนี้ให้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยที่เขาถ้าเป็นไปได้เขาต้องแยกแล้วก็ใส่ถุงมัดให้ชัดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ส่งออกมาเพื่อที่จะเก็บให้กับคนข้างนอกลดการปนเปื้อนนะครับจะง่ายขึ้นกับให้
ครับ อืม ครับ
ดีกว่าคนที่แบบไม่ติดเชื้อแล้วต้องเข้าไปจัดการในห้องในอะไรให้เนี่ยครับโอกาสที่เขาจะมีการติดเชื้อหรือปนเปื้อนก็จะมีสูงครับอันนี้
อา
ค่ะ
เราก็มีแนวทางให้สำหรับผู้ที่ติดเชื้อที่ดูแลตนเองให้ปฏิบัติอยู่ครับ
ค่ะ
อืมครับ
ก็ได้ทราบถึงแนวทางการกักตัวที่บ้านในกรณีที่เราจะต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นแล้วนะคะ
ครับ
ส่วนคำแนะนำสำหรับการปฏิบัติตัวผู้ที่หายป่วยรักษาจนหายป่วยค่ะคุณหมอมีคำแนะนำไหมคะว่าเขาจะต้องหลังจากหายป่วยแล้วจะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับหลังจากที่เราติดเชื้อแล้วเนี่ยก็มีคำแนะนำ นะครับในเรื่องของการดูแลตัวเองนะครับโดยที่ถ้าคนไข้โดยเฉพาะคนไข้กลุ่มที่มีอาการที่เป็นแบบรุนแรงต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะครับหรือมีปอดที่ติดเชื้ออยู่แล้วมากนะครับอันนี้พอหายแล้วเนี่ย
ครับ
การฟื้นฟูสมรรถภาพปอดนะครับหรือสุขภาพร่างกายเนี่ยก็มีความจำเป็นยังจำเป็นที่จะต้องดูแลสุขภาพอย่าง เข้มงวดนะครับโดยเฉพาะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าติดเชื้อแล้วยังต้อง ไม่สวมหน้ากากนะครับไม่ล้างมือยังไปสถานที่แออัดอันนี้ก็มีโอกาสที่จะทำให้เขาติดเชื้อได้ซ้ำโดยเฉพาะในกลุ่มอื่นๆได้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
มันก็จะเป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่ติดเชื้อระดับธรรมดานะครับก็จะมีอย่างเช่นกลุ่มสีเขียวนะครับหลายคนก็ร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็สามารถทำงานได้อย่างปกติแต่ก็ยังเน้นย้ำว่าต้องดูแลสุขภาพตนเองเช่นเดียวกันนะครับต้องสวมหน้ากากล้างมือเว้นระยะห่างได้ก็จะดีนะครับในส่วนเหล่านี้และตอนนี้เราก็
อืม ครับ อืม ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็แนะนำให้มีการออกกำลังกายให้เหมาะสมโดยเฉพาะเรื่องของการฟื้นฟูสมรรถภาพปอดนะครับการทานอาหารที่
ค่ะ
ครบ5หมู่แล้วก็ สร้างภูมิต้านทานได้ซึ่งในส่วนนี้กรมอนามัยเราก็มีคำแนะนำแล้วก็มีข้อมูลให้กับผู้ที่ติดเชื้อหลังจากหายไปแล้วด้วยครับ